ก็มา สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะคะ มาช้าไปหน่อยเพราะว่า แอดไปทำงานแทนเพื่อนสองอาทิตย์เนาะ ก็มาสรุปหลังหวยออก นะคะ คือ ไม่ได้ไม่มีเลขเข้าเลยค่ะ นะคะ เลขมันออกเจ็ด สอง เจ็ด สองนะคะกับศูนย์เก้าเนาะ แอดจะไปเน้นแปด แปดสองแต้มเดียวเอง ไม่คิดว่าเจ็ดจะมาหลักสิบเนาะ มันก็เลยหลุดหมดเลย ทั้งสุด แล้วก็ สองตัวล่างก็หลุดนะคะแต่แอดหาใบนี้ไม่เจอไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนเนาะก็เพื่อนๆก็เป็นก็รู้อยู่ว่ามันหลุด ต่อมาชุดโต๊ดแอดก็ไม่จับอยู่แล้วเลขเบิ้ลนะคะ แต่ว่าแอดอะ หลักร้อยแอดนะจริงๆแล้วแอดได้ศูนย์หกสองมา ที่แอดเน้นจะเห็นมีสองมีหกมีศูนย์น้องเก้า กับห้านี่เป็นนั่น ก็ทีเนี้ย จับมันก็เนี่ย เพื่อนๆเห็นเนาะ สอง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  สรุปคือเลขไม่เข้า ก็แอดก็ขาดทุนเหมือนกันแต่ไม่เยอะเพราะเล่นแค่ แบบว่าไม่ได้หวังว่าถึงขนาดว่าต้องเอาหลายๆเนาะแก้เหงาแก้นั่นไป ก็งวดหน้าเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยหวยไม่เข้า ไม่มาสรุป สรุปไม่รู้เพื่อนๆจะดูหรือไม่ดูแต่ก็สรุปคือเลขเราไม่เข้าทั้งล่างบนและสามตัวนะคะ ก็ ก่อนหวยออก อาทิตย์หนึ่งแอดก็จะมาลงใหม่นะคะ ทั้งสามตัวบน สองตัวบนสองตัวล่าง ก็มาแค่สรุปบอกว่างวดนี้ของเราหลุดหมดนะคะแต่หลายสำนักเหมือนกันนะคะ ที่ที่แอดดูแล้วเอามาเอามาตั้งเป็นหลักเนี่ยก็ไม่เข้าถ้าเข้าแอดก็คงตั้งเข้าแล้ว หลุดมากกว่า คือสำนักที่แอดดูประจำเลยอ่ะก็คือหลุดนะคะที่แอดเอามาตั้งเนี่ยก็คือไปเอามาจากหลายๆสำนักรวมกันนะคะ แต่เสียดายแอดไม่จับเบิ้ล ไม่จับเลขเบิ้ลก็มีชุดเด่นนี่ก็มีนะแอดจะเขียนไว้เลยว่าเด่นเอาดินสอติ๊กไว้เนี่ย สองแปดเจ็ดเนี่ย สองเก้าเจ็ด แต่มาดันไปออกสองเจ็ดสองซะ ก็เลยผิดหวังเนี่ย เนี่ยแอดก็เน้นเป็นเลขเด่นเนี่ย ก็ ขอจบ การสรุปเลขไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ก่อนหวยออกหนึ่งอาทิตย์เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ